ด่วนข่าวดีมาแล้วอนุมัติแล้ว รัฐแจกของขวัญปีใหม่ ให้ประชาชนทั่วประเทศ และช่วยกลุ่มเปราะบางสี่เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ รัฐแจกของขวัญปีใหม่ประชาชนทั่วประเทศ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชน ซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการที่ดำเนินในช่วงเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอ โดยมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงและด้านไฟฟ้า มีดังนี้ หนึ่ง ราคาน้ำมันดีเซล ตรึงราคาไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลัง ร่วมกันบริหารจัดการราคาขายปลีก โดยใช้กลไกของภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สอง ราคา แอล พี จี ตรึงราคาขายปลีกที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงพลังงานบริหารผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สาม ให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พิจารณาดำเนินการตรึงอัตราค่าไฟฟ้าที่ประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟฟ้า รอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตราไม่เกิน สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยต่อไป สี่ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้าน ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง คงไว้ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งจะเป็นการลดเป็นเวลา สี่ เดือน ตั้งแต่รอบบิลเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเหล่านี้ เป็นการแบ่งเบาภาระให้ประชาชนระยะสั้น สำหรับการดำเนินการในระยะยาวนั้น ได้มีการจัดตั้งคณะมาทำงานเพื่อปรับทั้งระบบและโครงสร้างราคาพลังงานแล้ว ทั้งนี้รัฐบาลจะแจ้งค่าไฟฟ้าให้ทราบหลังจากได้เห็นราคาก๊าซณวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกครั้ง